สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเนาะที่ติดตามช่อง RiderMod-x Gaming นะครับ ก็ ในคลิปนี้นะครับ ก็จะถือโอกาสนะครับที่จะมาแนะนำเพื่อนๆเนาะ ในการที่เราจะเล่นเกม ROV นะครับให้ เก่งขึ้น แล้วก็มีโอกาสชนะสูงนะครับในเกม ฉะนั้นผมเล่นเกมนี้มาตั้งนานละ แล้วก็เป็นยังไง ก็เป็นเกมที่สนุกใช้ได้นะครับ แต่ก็เล่นมานานๆนะครับ ก็ เริ่มเข้าใจแล้วก็เริ่มเก่งขึ้นนะครับ ก็ทำให้ ผมก็ได้มีโอกาส ที่จะ ยังไงได้เล่นให้ดู แล้วก็เล่นให้เพื่อนๆได้ชมเนาะ แล้วก็มี พี่น้องหลายคนนะครับที่ เข้ามาชมแล้วก็เข้ามาบอกว่าโอ้ยผม เล่นเก่งจังทำยังไง ใช่ไหม วันนี้นะครับก็จะมาบอกเทคนิคของการเล่นเกม ROV นะครับให้เก่งขึ้น แล้วก็มีโอกาสชนะในเกมสูงขึ้นนะครับ ก็แต่ก่อนเนี่ยผมก็ ยังเล่นไม่เก่งเนาะแต่ว่า พอเล่นไปนานๆก็ได้วิเคราะห์แล้วครับว่าเราจะเล่นยังไงให้มีโอกาสชนะเนี่ยสูง ก็เลยลองเล่นทุกสายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น carry ไม่ว่าจะเป็น tank ไม่ว่าจะเป็น fighter mage แล้วก็ support นะครับ assassin นะครับ ก็ทุกสายผมก็เลยลองให้มันหมดเลย เพื่อจะได้ สนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับทุกๆตัวที่อยู่ในเกมฮีโร่ทุกตัวนะครับ ก็จะทำให้ยังไงทำให้เรา เพลิดเพลินสนุกสนานกับเกมมากขึ้นนะครับ ถ้าถามว่าผมเล่นตัวไหนเก่งที่สุด ถนัดที่สุด ผมถนัดทุกตัวนะครับ เพราะว่าอะไรผมชอบทุกตัว แล้วก็ผมสามารถที่จะเล่นทุกตัวให้ชนะได้ นะครับ ในแบบของผมฉะนั้นวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำ ว่า ถ้าเล่นสไตล์ผม เล่นยังไง ถึงจะเล่นเก่ง แล้วก็เล่นชนะ แล้วก็สนุกสนานกับการเล่น นะครับทำยังไงออกของยังไง วันนี้นะครับเป็นผมจะมาบอก วิธีเล่นวิธีออกของ นะครับ แล้วก็วิธี เทคนิคในการเล่นในแต่ละสายเนาะ นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะผมก็จะ ได้เริ่มต้นนะครับ บอกเพื่อนๆนะครับ เปิดเผยข้อมูล ให้เพื่อนๆได้เห็นเลยว่าผมเล่นยังไงถึง เล่นเก่งเล่นสามารถนำในเกม แล้วก็ เล่นสามารถเอาชนะ เพื่อนๆในเกมได้นะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากมายนะ แค่บอกว่าผมก็รู้จักที่จะวิเคราะห์ทุกสายว่า ฮีโร่แต่ละตัว เขามีความถนัด ด้านไหน จุดอ่อนจุดแข็งยังไง นะครับ ผมสามารถบอกได้นะครับ ถ้าพี่น้อง ขอมาว่าตัวนี้พี่ นะครับทำยังไงจะเล่นยังไงให้มันเก่งขึ้น ผมสามารถที่จะวิเคราะห์ แล้วก็แนะนำให้กับพวกเพื่อนๆได้ทุกๆคนนะครับอันนั้นผมขอเริ่มต้นด้วย ฮีโร่ตัวแรกเลย แล้วก็สายแรกก็คือสายแท้งนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด เอาตัวอย่างนะครับ ให้ดูสักตัวเนาะเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปดูฮีโร่นะครับ โอเคงั้นผมเลือกสายแท้ง ตัวที่ผมคิดว่าผมเล่น ถนัดมากๆนะครับ ก็คือไอ้ Dextra นี่แหละ เป็นสายแท้ง ความสามารถพิเศษของตัวนี้คือ skill ดูดเลือดนะครับ เป็น skill ที่3เนาะ นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็มี skin พิเศษอีก skin แรกนะครับ เมื่อเรากดใช่ไหมกด skill แรก แล้วอะไร เพื่อนที่อยู่ในพุ่มไม้ใช่ไหม ถ้าเรากด skill แรกเลื่อย จะอะไรจะกระเด้ง ไปไง ไปทำ damage เพื่อนที่ซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ อันนี้เป็นข้อได้เปรียบนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าเพื่อนที่อยู่ใน พุ่มไม้แถวๆไหน เราอยากรู้ว่าเขาซ่อนอยู่ในนั้นหรือเปล่า ใช้ skill แรกของ Dextra นี่แหละ อันนี้เป็น ข้อได้เปรียบของ Dextra เนาะDextra ออกของยังไง เดี๋ยวผมจะ ให้เพื่อนๆดูว่าเทคนิคของผม ออกของยังไงก่อนแล้วกันนะครับ Dextra นะครับ ข้อดีของเขาก็คือดูดเลือด ใช่ไหมก็คือถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ออกของ ที่เป็นดูดเลือดมันก็ดูดเลือดให้อยู่แล้วใน skill สุดท้ายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์ว่า ถ้าเราอยู่เน้นเลน สมมติว่าเน้นเลน Dark Slayer อะไรเงี้ย ถ้าเราเน้นตรงนั้นนะครับ แต่เราก็อยากจะออกของเร็วแล้วก็ อะไรครับ ulti เร็วใช่ไหมเราก็ต้องรู้จักเลือกของนะครับ ออกของให้เป็นนะครับ อันนี้ผมจะให้พี่น้องได้ดูตัวอย่างนะ Dextra นะครับก็จะเป็นยังไง ถ้าอยากให้เกิดเร็วนะครับ ก็คืออะไร รองเท้าใช่ไหม ไอตัวนี้นะครับรองเท้าตัวนี้ Hammer Select นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่วิ่งเร็วที่สุด ในเกมละตัวนี้ครับ คือความสามารถพิเศษมันก็คือวิ่งเร็วกว่าปกติเท่านั้นเอง แล้วก็มันก็ถูกที่สุดในเกมด้วยฉะนั้น เราสามารถที่จะมีข้อได้เปรียบในการวิ่งนะครับ ไอตัวนี้วิ่งเมื่อไม่ได้ต่อสู้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะเดิน ไปทั่วเลนเดินไปฟาร์มอะไรก็ยังได้นะ อันนั้นต่อไปนะครับอันนี้ ก็คือว่าเมื่อเรา เริ่มที่จะ ulti ละใช่ไหมเริ่มที่จะ ulti ละเราก็จะยังไง เราก็ต้อง เมื่อมี mage มาใช่ไหม mage ก็จะมาทำ damage กับเราเราก็ต้องไงต้องมีเกราะเวทในการป้องกันเนาะเพื่อที่สามารถเราจะยืนเลนได้ ต่อไปนะครับ ผมอันที่3เนาะผมก็จะเน้นอะไรดูดเลือดแล้วก็ทำความเร็วโจมตี แล้วก็พลังโจมตีประมาณกลางๆนะครับครึ่งหนึ่ง เมื่อเล่นไปได้สักพักหนึ่งเล่นไปสักพักหนึ่ง เราก็ต้องทำ damage เนาะทำให้มัน การโจมตีของเรามันเพิ่มขึ้นนะครับ ผมก็เลย ยังไงเอา ตัวนี้แหละครับเจาะเกราะนะครับแล้วก็มันจะมีของแถมให้เราด้วยคือ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น80 80 แล้วก็500พลังชีวิต แล้วก็เจาะเกราะนะครับลดเกราะศัตรู60หน่วยนะครับแล้วก็อะไรอีก แล้วก็ไอ้นี้นะครับมันจะมีพลังชีวิตให้เราด้วยมันก็เหมาะดีเพราะว่าไอ้ตัวเด็กสตร้ามันก็เป็นแท้งมันก็ต้องมีความอึด ถึกทนอยู่แล้วใช่ไหม ต่อไปนะครับ ต่อไปก็อันนี้ผมวิเคราะห์นะวิเคราะห์ ว่าเราจะเล่นเราจะออกของยังไงในเกมเราจะได้เปรียบตรงไหนนะครับเมื่อต่อไปเมื่อเราโจมตี เมื่อเราลด cooldown ในอันนี้นะครับอันไอตัวเนี้ยที่ผม มันเจาะเกราะลดเกราะใช่ไหม แล้วก็มันจะลด cooldown ลด cooldown ก็หมายถึง skill ของเรานะครับ มันจะได้ใช้ไวขึ้นนะครับไม่ต้องรอนานหลายวินะครับอาจจะ5วิอะไรอย่างเงี้ยถ้า 15% ลด cooldown แสดงว่ามัน skill ของเราเนี่ยมันก็จะไวออกไวขึ้น ต่อไปก็คือตัวนี้นะครับก็จะเป็น มันจะให้เกราะเราเนาะแล้วก็ลด cooldown 20% อันนี้เป็นการลด cooldown ที่ ไวที่สุดละ แล้วนอกนั้นก็จะมีเลือดให้เรา mana 400นะครับเอาเล่นต่อไป นะครับทั้งได้พลังชีวิตทั้งได้เกราะลด cooldown ลงมาจะได้ ออกของนะครับออก skill ได้ไวขึ้นต่อไปเป็นยังไงเราเน้นโจมตีละ ไอตัวนี้นะครับ ก็จะโจมตียังไง100นะครับพลังโจมตีแล้วก็ลด cooldown ก็ยังอยู่ในการ ลด skill ลดเวลา skill ให้เราได้ใช้ได้ไวๆขึ้นใช่ไหมแล้วก็ไอตัวนี้ก็จะเพิ่มเกราะให้เรา 180% แล้วก็ตัวนี้นะครับ skin พิเศษติดตัวก็คือลดการฟื้นฟูของเป้าหมายด้วย อันนี้ก็คือของผมจะตั้งชื่อไอชุดนี้ว่า ชุดเกิดเร็วนะครับสำหรับ สายแท้งเด็กสตร้านะโอเค นะครับ อันนี้ก็คือการวิเคราะห์ของผมในการเล่น ไอตัว Dextra นะครับแบบนี้นะครับส่วนต่อไปก็คืออะไร rune นะครับ ผมว่าในแต่ละตัวเนี่ย ทางเกมเขาก็จะแนะนำ rune ให้เราอยู่ละว่าเราควรออก อะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอ้ตรงนี้มันไม่มีปัญหา เราสามารถที่จะ เอาเหรียญนะครับไปแลก มาเป็น rune ได้ใช่ไหมครับแต่อันนี้ผมเล่นมานานละก็เลย rune ครบทุกตัว rune นะครับ ต้อง ยังไงต้องเต็มนะครับประมาณ 90 แต่ละตัวนะครับพี่เพื่อนๆดูแล้วครับผมอยู่เลเวล3หมดเลย ผมจะไม่เอาเลเวล2เลยนะครับ ไม่เอาเลเวล2นะครับเพราะนั้นถ้าพี่น้อง สามารถแลก rune แล้วก็อัพเป็นเลเวล3ได้ก็ควรทำนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าได้ถ้า หน่วยมันถึง90เมื่อไหร่แสดงว่าเราก็จะมีข้อได้เปรียบในการเดินในเกมเราจะทนขึ้นนะครับมันก็จะมี คุณสมบัติพิเศษนะครับให้เราดูหลายๆอย่างใช่ไหม เห็นไหมครับมันก็จะมีบอกว่าเราจะได้เปรียบการโจมตีเราจะได้เปรียบอะไรเจาะเกราะเวทเราจะได้เปรียบอะไรฟื้นฟูพลังชีวิตลด cooldown 3% อันนี้เป็นคุณสมบัติที่เราเลือก มาให้สำหรับอะไรตัวแท้งนะครับตัวแท้งนี่เราจะเน้นพลังชีวิตเยอะๆนะครับ แล้วก็เกราะเจาะเกราะเจาะเวทอะไรประมาณนี้ นะครับว่าไอเด็กซ์ตร้านี่จะเป็นทั้งแท้งแล้วก็ fighter เป็นสายโจมตี ไปด้วยนะครับ ไม่ได้เป็นแท้งโดดๆไปเลยโอเคครับอันนี้เป็น ตัวอย่างหนึ่งเนาะที่ผมจะแนะนำก็คืออะไร การออกของนะครับต้องวิเคราะห์ด้วยนะครับว่าเราจะเน้นแบบไหนเน้นเกิดเร็วก็เอาแบบนี้ สมมติว่า ถ้าเราจะเน้นอะไรครับ เน้นที่ว่าจะยืนนานๆเราก็ใส่อะไรใส่พวก เกราะเข้าไปเยอะๆอย่างเช่นตัวนี้นะครับ อาจจะให้ดู Dextra นะครับ ก็ผมจะไม่ได้เน้นเดินเร็วนะแต่ว่าจะเน้นโจมตีเร็วแล้วก็เป็นยังไง เน้นเกราะเวทนะฮะแล้วก็เน้นพลังชีวิต แล้วก็เน้นตอบโต้แท้งแล้วก็เน้น อะไรพลังโจมตีสุดท้ายแล้วก็ลด cooldown ลงมาแล้วก็เกราะนะครับ อันนี้ก็คือชุดนี้ผมก็ให้มันยืนเลนได้นานๆนะครับก็คือออกเกราะเวทใช่ไหมออกพลังชีวิตเยอะๆนะครับ แล้วก็ไอตัวนี้ก็จะเป็นตัวเจาะเกราะเนาะ มันทำให้อะไรให้ยืนเลนได้นานๆแล้วก็ ฝ่ายตรงข้ามก็จะไม่สามารถต้านทานการโจมตีของเราได้เนาะโอเคครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของสายแท้งเนาะ สมมุติ สาย carry นะครับผมพูดสั้นๆเลยก็คือว่าถ้าเราจะเน้นเดินเน้นฟาร์มเนาะ ผมอยากให้ออกตัวแบบนี้ carry ทุกตัวนะครับ ก็อะไร ก็ต้อง สามารถที่จะเอาตัวรอดเดินเร็วได้นะครับ อย่างเช่นผมเลือกตัวนี้แล้วกัน เน้นชุดนี้ ชุดนี้นะครับก็จะ เน้นเดินเร็วๆเนาะเราเลือกรองเท้าที่เดินเร็วที่สุดแล้วก็โจมตีตรงนี้ก็จะติดคลิกนะ แล้วก็ไงกันเวทแล้วก็ให้พลังชีวิต แล้วก็เกราะเวทแล้วก็เกราะธรรมดาแล้วก็โจมตี 100 200% แล้วก็อันนี้ก็เป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายเนาะก็คือ 200% เนาะ อันนี้ก็จะเป็นยังไง ก็จะออกของในลักษณะนี้เพื่ออะไร เพื่อที่จะ ยืนในเลนได้นานๆ นะครับ ก็อันนี้เป็นของแวนเนาะอันนี้ผมทำให้ดูแล้วก็ยังไง ถ้าตัวนี้ อยากจะเน้นว่า เกราะเยอะๆเราก็จะได้ยืนเลนนานๆเราก็อาจจะออก พลังแฝงนะครับ เห็นไหมผมก็จะออกเกราะให้แล้วก็ฮิล ด้วยนะครับก็ไอตัวเนี้ยเราสามารถที่จะ ฟังหรือว่าไปดูเพราะว่าเกมมันจะแนะนำให้เราแล้วหรือว่าเราจะออกแบบของเราเองก็ได้นะครับ โอเคก็แล้วก็ rune นะครับสำหรับพวก สาย carry นะครับผมจะเน้นอย่างนี้นะครับ จะเน้น SWOT SWOT level 3เต็ม แล้วก็อันนี้เน้นเดินเร็วนะครับความเร็วโจมตี อันนี้นะครับต้องเต็มเลยนะครับ แล้วก็อะไรอีกตัวนี้ก็จะเป็น Dragon Claw ซึ่ง ผมใช้3ตัวนี้แล้วผมสามารถที่จะเล่นตัวไหนก็ได้ทุกตัวนะครับ ก็ rune ของพวกสาย carry ก็จะมีอะไรSWOT แล้วก็ Dragon Claw แล้วก็อะไร Spirit หรือถ้าเราไม่อยากจะใช้ Spirit เราก็เปลี่ยนไปใช้ตัวอื่นได้นะครับที่วิ่งเร็วๆเช่นตัวนี้นะครับSS อะไร Cines อะไรเนี่ยนะครับอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันคล้ายๆกัน คล้ายๆกับ Spirit นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับสาย Carry เนาะ นะครับ ประมาณนี้แล้วก็สำหรับสายเน้นโจมตี fighter นะครับอันนี้ผมเลือก Emily มาให้ดูเนาะ สายโจมตี fighter ก็ เน้นอะไร เน้นที่จะ ต่อสู้แล้วก็ สู้กันตรงๆ กับสายเวทสายอะไรซึ่งไอ้พวกเนี้ย มันต้องเป็นยังไงมันต้องสามารถที่จะมีทั้งเกราะ แล้วก็กันเวทแล้วก็เน้นโจมตี3ด้านนะครับผมจะออกให้ดูนะตัวหนึ่ง ผมใช้ตัวนี้ ของสำหรับพวก fighter เนาะ fighter ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ก็คือ เดินเร็วที่สุดแล้วก็โจมตีเร็วติด cri แล้วก็กันเวทกันเวทเสร็จก็เจาะเกราะเจาะเกราะเสร็จก็ยังไงพลังชีวิตพร้อมฟื้นฟูไปในตัวแล้วก็สุดท้ายก็เป็นยังไง ก็ โจมตี 200% เต็มที่เลยครับ อันนี้สำหรับพวก fighter นะ fighter ก็จะเน้นปะทะนะครับ แล้วก็การ rune ก็เหมือนกันเลยครับก็ เราจะของผมเนี่ย ที่ผมใช้อยู่นะก็จะเน้นพวก Dragon Claw นะครับ แล้วก็สปิริตพวกนี้จะเดินเร็วๆ เพราะว่าจะอยู่ยืนในเกมนานนะครับ จะเป็นตัวหลักในการนำเพื่อนๆเนาะในการไป kill ฝ่ายตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ย ผมอาจจะใส่ ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่ Rampage เข้าไปก็ได้ นะครับแต่ผมว่าผมก็ใช้สลับกันก็ได้ครับ เราจะเน้นอะไร เราจะเน้นยืนอยู่ในเลนนานแล้วก็ damage เนาะที่จะช่วยเพื่อนๆ kill ฝ่ายตรงข้ามเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค ก็อย่างที่บอกก็คือ ยังไง ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็แล้วแต่ 90% แล้วก็เลเวล 3 ทุกๆสายนะครับ ห้ามเกินนี้นะ ไม่งั้นเราก็จะ
I can cut the very chains of fate.
แพ้แล้วก็พัง พินาศ พาเพื่อน แพ้ในเกมนะครับ แล้วก็ อันนี้ผมแนะนำไป2สายละสาย carry ส่วนสาย mage สาย mage นี่ ก็จะเน้นอะไร เน้น support ช่วยเพื่อนๆ หรือจะยืนเลนกลางเป็นสัดส่วนใหญ่ คอยรับ damage จากฝ่ายตรงข้ามเนาะดังนั้น สาย mage เนี่ยก็จะ มีส่วนช่วยเยอะนะ แล้วก็มีลักษณะที่ไม่ค่อยเหมือนกัน ผมจะเลือก มากันก้าเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นไง มีลักษณะพิเศษของมันนะครับ ใน mage แต่ละสายเนี่ย มันก็จะมี skill เนาะในการทำ damage เนี่ยมีลักษณะแตกต่างกัน มันก็ขึ้นอยู่กับอะไรครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่เลนไหนด้วย สมมติว่า มากันก้าอยู่เลนกลาง อยู่เลนกลางก็ต้องรับอะไร รับพวกอะไร พวก mage ด้วยกัน รับพวก fighter รับพวกอะไร support รับพวกตัวโกงๆทั้งหลายแหล่ carry อะไรอย่างเงี้ย นะครับฉะนั้นเราก็วิเคราะห์กันเลยว่าเราจะอยู่เลนกลาง ให้ทนยังไง แล้วก็ให้ยืนอยู่ช่วยเพื่อนได้ยังไงไอ้ตัวนี้ความพิเศษก็คือ เราใช้ skill แล้วมันติดพิษ แล้วมันจะ ไอ้ศัตรูที่ ติดพิษนะใช่ไหมมันก็จะไป พลังเลือดมันก็จะลดไปเองค่อยๆลดลดลดถ้าเราติดพิษก็ damage มันก็จะลดลดลดลงลดลงลดลงลงอะไรอย่างเงี้ยครับ ฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็คือสำคัญเลยก็คือว่า ผมออกของให้ดูก่อนนะ คือรองเท้ากันเวท แล้วก็อันนี้โจมตีเร็วพร้อมติด cri แล้วก็อันนี้ก็คือตอบโต้แทง แล้วก็ยังไงกันเวทพร้อมอะไรพลังชีวิต 1,200 ต้านทานเวท 200 อันนี้ต้านทานได้ดีนะ แล้วก็อะไร อันนี้ก็คือเน้นเวทนะครับ พลังเวท 200 พร้อมอะไรลด cooldown แล้วก็แถมพลังชีวิตให้ นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเราใช้ตัวแรงๆนะก็คือ He cat ไดดิมอะไรประมาณนี้แหละครับ <laughs> ผมก็ อ่านไม่ค่อยออกนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ แต่ตัวนี้นะครับก็จะมีมันก็จะเพิ่มพลังเวทให้เรา 35% นะครับ ถ้าเราอยู่ในช่วงท้ายเกม มันก็จะช่วยเราให้เราสามารถอะไรโจมตีได้มากขึ้นทำ damage กับฝ่ายตรงข้ามได้เยอะขึ้น อันนี้ของมากันก้านะ โอเค ส่วน rune นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละ ไอตัวนี้นะครับก็ผมก็ใส่ปกตินะครับ เราจะเน้นพลังเวท เน้นเจาะเกราะ เน้นความเร็ว ความเร็วโจมตี นะครับผมจะใส่สปิริต ผมจะใส่อะไร Stand ผมจะใส่Desolate นะครับ ไอตัวนี้ก็พลังเวทกับเจาะเกราะมันจะเยอะหน่อย อันนั้นเลเวล3จนครบ 90 หน่วย นะครับ อันนั้น เพื่อนๆนะครับก็ อย่าลืมนะครับ อย่าลืม อันนี้ผมให้ดูตัวอย่างนะ เวลาผมเล่น เวลาผมวิเคราะห์ว่าเราจะเข้าไปในเลน เราอยู่เลนไหน เราจะช่วยเพื่อนยังไง เราจะไปทิศทางไหน ในการเล่นเกมยังไงให้มันชนะแล้วก็นำในเกมได้ โอเคสาย mage ไปละ สาย assassin อันนี้หลายคนชอบมาก ชอบเล่นสายนี้เพราะว่าอะไร ทั้งฟาร์มได้ ทั้งไปทำ damage กับเพื่อนล่า kill เพื่อน ตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามได้อะไรเงี้ย ที่ผมใช้นะ ผมเอา Butterfly แล้วกัน Butterfly นี่
My master will be satisfied.
ดีนะครับ แล้วก็อะไรทำ damage ได้สูง เพราะฉะนั้นผมก็ออกของตัวนี้เป็นยังไง ออกของก็จะเน้นเกิดเร็วนะครับ เน้น damage เห็นไหม แล้วว่าเราจะฟาร์มก็ได้ นะครับ แล้วก็แน่นอนว่า rune ต้อง 90 เต็มนะครับ ห้ามที่จะลดลงมา 80 70 อย่างเงี้ยทำให้เราเสียเปรียบในการต่อสู้กับ เพื่อนๆฝ่ายตรงข้ามนะครับ อันนี้ผมก็จะไม่แนะนำแล้วนะผมก็ใช้ธรรมดานะครับ Dragon Claw Sword นะครับ แล้วก็ Spirit เน้นเคลื่อนที่ เน้นทำ damage เจาะเกราะ โจมตีนะครับ แล้วดูเลือดนิดหน่อยนะครับ อันนี้เราสามารถออกแบบได้ แต่ก็ต้อง rune ต้องไม่เกินนี้นะครับ โอเค แล้วก็การออกของก็ทำแล้วก็เน้น damage ครับ ถ้าเราอยากจะได้เปรียบในการ เล่นนะเราก็ยังไง ก็รองเท้าไวๆหน่อย โจมตีเร็วพร้อม crit นะครับ ก็จะได้อะไร ก็จะได้ damage สูงขึ้นในแต่ละครั้ง นะครับต่อไปก็เป็นไง รองเท้า ยังไง กันเวทนะใช่ไหมโจมตีแล้วก็กันเวทไปด้วยนะครับ แล้วก็ อะไรเกราะเวทแล้วก็พร้อมพลังชีวิต แล้วก็โจมตี 100 ห้ามฟื้นฟู ลด cooldown แล้วก็เกราะให้ แล้วก็อันนี้ ก็ตบท้ายด้วยอะไร พลังโจมตี 110 เจาะเกราะให้ โอ้โห ตัวนี้ ก็เหมาะกับ Butterfly ครับแล้วก็ส่วนพลังแฝงก็อันนี้แล้วแต่เรานะเราจะเอาแบบ ตายเกิดก็ได้หรือว่า อะไรนะแบบทำ damage แรงๆหรือว่าอะไรมีเกราะหรือว่า heal ก็แล้วแต่แต่ผมก็เน้นว่าเน้น damage ดีกว่านะครับโอเค นี่คือสาย Assassin เนาะเดี๋ยวผมจะ เล่นในลักษณะนี้แหละ
My training is almost complete.
โอ เคไปตัวอื่นบ้างนะครับเมื่อ ไป Assassin เรียบร้อยละ Mage ละ Carry ละ Fighter ละ Tank ละ อะไรอีก ตัว Support นะครับ Support นี่เราจะไม่เน้นโจมตีนะเราจะเน้นช่วยเพื่อน อย่างเช่นผมเอาสักตัวหนึ่งเนาะ ที่ผมชอบก็คืออลิสนี่แหละอลิสตัวนี้ก็จะเป็นยังไง มันก็จะ stun เนาะผมชอบมาก มันก็จะ stun ศัตรูแล้วก็ มีเกราะ มีเวทเกราะให้เราไอ้ตัวนี้ชอบมากเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยก็อาจจะเน้น อาจจะเน้นยังไง อาจจะเน้นที่จะ โจมตีปกติให้มันมากที่สุดแล้วก็ ออกอะไร แล้วก็ออกของที่ไปในแนวนี้แหละครับในแนวที่จะช่วยเหลือเพื่อนได้ อะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่นอ่ะผมให้ดูนะผมออกของแบบนี้ก็คือเดินเร็ว นะครับแล้วก็อันนี้จะเน้นลด cooldown ก็คือให้ <coughs> ลด cooldown เนาะ แล้วก็พลังเวท160แล้วก็ฟื้นฟูแล้วก็ลด cooldown เราจะได้ใช้ skill ได้ไวๆหน่อยแล้วก็เกราะ ต้านทานเวท200แล้วก็ยังไง ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็น ยังไงนะมีพลังชีวิตให้ 1,200 1,200 แล้วก็ มีเกราะให้360แล้วก็ 20% ลด cooldown ก็จะทำให้เรา ใช้ skill ได้ไวขึ้นแล้วก็โจมตีปกติ 180% แล้วก็สุดท้ายก็ ผมก็ ใช้ตัวนี้นะครับ Soul Score นะครับ Score อะไรสักอย่างนี่แหละแต่ตัวนี้ผมชอบใช้มากเลยเพราะว่าอะไร ไอ้ตัวนี้นะครับก็จะทำให้การโจมตี ฝ่ายตรงข้ามมันช้าลง แล้วก็อะไรพลังเวท200ลด cooldown 10% แล้วก็มันแถมพลังชีวิตให้เราด้วย นะครับที่ผมชอบมากแล้วก็เหมาะกับการใช้พวกตัว support ถ้าเราไม่เน้นโจมตีนะ โอเคนะครับ แล้วก็ส่วนพลังแฝง rune skill Challenger อันนี้ก็แล้วแต่เราแล้วครับแต่ว่าผมแนะนำว่า แน่นอนว่าทุกตัวนะครับ rune ต้อง90เต็ม นะครับ โอเคก็ประมาณนี้แหละครับก็ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะว่าผมเล่น ROV เนาะ ผมก็จะเล่น ไปด้วยวิเคราะห์ไปด้วยว่าเราจะทำ damage ยังไงเราจะนำเกมยังไง เราจะอยู่ในตำแหน่งไหน ก็เราก็ปรับไปตามสถานการณ์ที่เราเล่นนะครับแล้วก็วางแผนเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เล่นมา อย่างนี้แหละครับก็ทำให้สามารถที่จะเล่นแล้วก็ชนะได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็สนุกกับมันได้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะเข้าใจเนาะในสิ่งที่ผมอธิบายไปนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ